บู มินนาว บูเราเป็นผี ไอ้ปลาไหลกัดโดเชือด ไอ้ปลาไหลเชือด มินนาวก็เชือดเหมือนกัน ปลากบก็เชือดด้วย เฮ้ย อย่าลืมปีรัญญา ไอ้ปีรัญญากัด จะเก็บปลาดาวเอื้อ มินนาวมาจ้า จากแองเกอร์ฟิช เอาเฮ้ยมันกัด ยืดเกือบ โอ้ยเจ็บ นี่โอ้ย ไม่ตากจาก ขอแสงหน่อย ไม่ใช่ขอแสงดิ มันเป็นดอกไม้ทะเลเรืองแสงอะ เก็บปลาดาว กลัวจัง กลัวฉลามมาสิ ไม่ใช่กลัวอะไร
วันแม่ลืมทุ่งงานร้อน
เหรอครับแม่ทำไมแม่ลืมส่งงานอ่ะ
เออ ไม่เว้ย
แม่นี่มันขี้ลืมจริงๆเลย ขอโทษทีครับ
ไม่เป็นไรมากเลย
เฮ้ยจะตายแล้วเฮ้ยจะ
ต้องไปอัลบั้มใช่ไหม
ครับ
นาฏศิลป์
ครับ อ้าวเฮ้ย มันพาเรามาเพื่อแค่นี้น่ะนะ Surprise motherfucker Oh my god Yes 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 เปิดประตูให้ฉัน
ไหนไปดิ อ่ะเหนื่อยจังแม่
อุ้ย มินนาว มันซ่าอุ้ยไอ้นี่มันชอบตามติดจริง ไอ้เจ้านี้ มันฉลามมันเป็นปลากัน
อยู่ไหนอะไม่บอกเลย
มันไม่โดนกินจ้า
สังคมภาษาไทยวิทยา วิทย์
โค้ด จงไปทางนี้ดูสิ ผมรู้สึกเหมือนว่าทางนี้มัน
ไทย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทางนี้มี anchor ทางนี้มี anchor ไม่ใช่แล้ว
ตามรูปใช่ไหมครูบอก
ครับ ตกใจเสียงน้อง เฮ้ย
กินข้าวดีกว่าแม่
หวัดดีเจ้าไวเปอร์ เจ้าไม่ต้องมาหาข้าก็ได้โอ๊ย ทำไมเจ้าได้ยินเสียงข้าเจ้าต้อง มาบู้ใส่ข้าด้วยเนี่ย ข้าแค่ทักทายเจ้าเฉยๆแต่ข้า ดันดนเจ้า กินตาย เฮ้ยสวัสดีทุกคน โอ้โห มันเงียบมากเลย เฮ้ย แปลกๆแฮะทำไมทูน่ามันมี อะไรคล้ายๆ anglerfish ด้วยวะ แต่ฉากนี้มันเงียบมากเลยอะ แถมมันไม่มีเสียงด้วย นอกจากเสียงลอยน้ำ อืม อืม อือ อืม ป้าผี ว้ายมากันสองตัวเลย ยากมีสิทธิ์ โดนกินไปเสีย มีลูกฉลามด้วย ไอ้เจ้านี่ยังมาอีกเหรอ มันอีกแล้วโอ๊ยโอ๊ย เอือก ปลาวาฬร้อง มันเกี่ยวอะไรกับปลาวาฬ ความจำเต็มทุกคน ขอพอแค่นี้ก่อน